บอกว่าหนึ่งห้าบาดเจ็บหญิงรายสิบรพระยองเวลานี้เปลี่ยน
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผม
รถหนึ่งห้าบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายสิบรพระยอง
ตอนนี้เราอยู่ที่
สี่สองหนึ่งหก
เพจวอสี่สิบนะครับผมหน้าศูนย์โตโยต้า สายสามสิบหกอ่าเป็นคอกพิทนะครับผมก่อนถึงต่างระดับทับมานะครับผมก่อนถึงจุดกลับรถศูนย์อีซูซูสายสามสิบหกนะครับผม อ่าเป็นรถยนต์เก๋งนะครับผมชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างร่องกลางเดี๋ยวลองไปดูนะครับผมว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหน นี่ครับ ก็คนเจ็บไปรอพอแล้วครับ เป็นรถยนต์เก๋ง ฮอนด้า สีดำ คนเจ็บสองรายนะครับผม ส่วนของเสาไฟฟ้าส่องสว่าง ที่ ก็คนเจ็บไปรอพอเรียบร้อยครับผม ก็ เบื้องต้นก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินบ้านสามสามนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ก่อนครับสวัสดีนะครับ